สวัสดีครับ วันนี้นะครับในรายวิชาของเทคโนโลยีกับชีวิตนะครับ เราจะมาเรียนเนื้อหาในหัวข้อเรื่องนะครับ เทคโนโลยีชีวภาพนะครับ เขาบอกว่านะครับในยุคที่วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยก้าวหน้ามากขึ้นนะครับเทคโนเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในสาขาที่สำคัญ ซึ่งไม่เพียงแต่มีบทบาทในด้านการแพทย์เท่านั้นนะครับ แต่ยังมีอิทธิพลต่อหลายภาคส่วนทั้งในเกษตรกรรมนะครับ อุตสาหกรรม และสิ่งแวดล้อม เทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยเป็นกระบวนการที่นำสิ่งมีชีวิตนะครับ หรือส่วนประกอบของสิ่งมีชีวิต มาใช้ในการพัฒนานะครับและและผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นการใช้จุลินทรีย์ในการผลิตอาหารและยา หรือการใช้เทคโนโลยีพันธุกรรมนะครับในการดัดแปลงสิ่งมีชีวิต เพื่อเพิ่มผลผลิตนะครับหรือการปรับปรุงคุณภาพชีวิตของมนุษย์ การใช้เทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยไม่ได้จำกัดแค่การพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับที่ตอบโจทย์ความต้องการในปัจจุบันนะครับ แต่ยังสามารถมุ่งการแก้ปัญหานะครับที่ท้าทายในอนาคต เช่นการป้องกันและรักษาโรคนะครับ การผลิตพลังงานจากชีวภาพ และการบำบัดมลพิษนะครับในสิ่งแวดล้อม สิ่งเหล่านี้นะครับจะทำให้เทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยมีบทบาทนะครับที่สำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับ และเป็นการปรับตัวนะครับให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงในสังคมโลก อย่างไรก็ตามนะครับ การใช้งานเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยยังมีความท้าทายนะครับ และข้อพิจารณาทางจริยธรรมนะครับ เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงในระดับพันธุกรรมนะครับ และสิ่งมีชีวิตที่อาจจะส่งผลต่อระบบนิเวศและชีวิตของมนุษย์ ดังนั้นนะครับ การพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยจึงจำต้องมีการควบคุมและพิจารณาถึงความปลอดภัยและผลกระทบที่จะตามมาด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับเนื้อหาในบทเรียนนี้เนี่ยเราจะพานักศึกษานะครับไปสำรวจโลกของเทคโนโลยีชีวภาพนะครับตั้งแต่พื้นฐานที่สำคัญนะครับจนถึงการประยุกต์ใช้งานในชีวิตจริงนะครับเพื่อให้เรานะครับได้เข้าใจถึงศักยภาพ และข้อจำกัดของเทคโนโลยีนี้นะครับในการสร้างอนาคตที่ยั่งยืน และปลอดภัยสำหรับมนุษยชาติต่อไปนะครับ เนื้อหาในบทนี้นะครับจะประกอบไปด้วย เก้า หัวข้อนะครับ อันจะได้แก่นะครับ ความหมายของเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ เทคโนโลยีชีวภาพในการในเกษตรกรรมนะครับ เทคโนโลยีชีวภาพในการแพทย์ เทคโนโลยีชีวภาพในอุตสาหกรรมนะครับ เทคโนโลยีชีวภาพสิ่งแวดล้อม เทคโนโลยีชีวภาพในอาหารนะครับ ข้อดีข้อเสียและผลกระทบนะครับ ทิศทางในอนาคตนะครับ และบทสรุปของเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ มาเริ่มที่หัวข้อแรกนะครับ ความหมายของเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ หรือว่า biotechnology นะครับ เทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยหมายถึงการใช้สิ่งมีชีวิตนะครับ หรือกระบวนการนะครับทางชีววิทยามาช่วยในการผลิตนะครับ หรือพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์นะครับ โดยเทคโนโลยีนี้เนี่ยครอบคลุมกระบวนการต่างๆนะครับ เช่นการดัดแปลงพันธุกรรมนะครับ การใช้จุลินทรีย์ในการผลิตสารเคมีนะครับ การพัฒนาเครื่องมือทางชีวภาพที่ช่วยในการรักษาโรคนะครับ การพัฒนาอาหาร หรือการสร้างพลังงานจากธรรมชาตินะครับ ดังนั้นนะครับโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ย ใช้เป็นความรู้นะครับทางวิทยาศาสตร์นะครับ ได้แก่พวก ทางชีววิทยาครับ เคมีและพันธุศาสตร์ เพื่อปรับเปลี่ยนหรือพัฒนาสิ่งมีชีวิต หรือส่วนประกอบของสิ่งมีชีวิตเนี่ยให้เกิดประโยชน์ในด้านต่างๆ มาพูดถึงนะครับเทคโนโลยีชีวภาพในเกษตรกรรมนะครับ เขาบอกว่านะครับเทคโนโลยีชีวภาพในเกษตรกรรมเนี่ยคือ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทางชีวภาพเพื่อปรับปรุงคุณภาพนะครับเป็นการปรับปรุงคุณภาพและผลิตผลทางการเกษตรนะครับ โดยการใช้เทคนิคต่างๆนะครับ โดยนะครับตัวอย่างการใช้นะครับเทคโนโลยีชีวภาพในเกษตรกรรมนะครับ อันได้แก่นะครับ การปรับปรุงพันธุ์พืชและสัตว์นะครับ มีการใช้เทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยในการพัฒนาพันธุ์พืชและสัตว์ที่ทนทานต่อโรคนะครับ หรือสามารถเจริญเติบโตได้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยนะครับ เช่นการสร้างพืชต้านทานแมลงนะครับ หรือการดัดแปลงพันธุกรรมพืชเพื่อให้มีสารอาหารที่มากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับเป็นการใช้จุลินทรีย์ในการควบคุมศัตรูพืชนะครับ มีการใช้จุลินทรีย์เนี่ยเพื่อควบคุมโรคพืชและหรือแมลงศัตรูพืชนะครับ เช่นการผลิตเชื้อจุลินทรีย์นะครับที่สามารถทำลายเชื้อโรคหรือปรับปรุงคุณภาพดินได้นะครับ อันที่ทุกคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินกันมานะครับ คือการดัดแปลงพันธุกรรมนะครับ หรือพืช จี เอ็ม โอ เนี่ยก็คือการสร้างพืชที่มีคุณสมบัติพิเศษนะครับ เช่น ข้าวที่ต้านทานโรคนะครับ หรือพืชที่สามารถทนต่อสภาพอากาศที่แห้งแล้งได้ อันนี้คือรูปแบบนะครับการใช้งานของตัวเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ ก็จะมีการ input ข้อมูลเข้าไปนะครับ การปรับเปลี่ยนพันธุกรรมนะครับทำให้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับคุณสมบัติ ของตัว ของตัวพืชต่างๆ พืชหรือสัตว์นะครับ ต่อมานะครับ เทคโนโลยีชีวภาพในการแพทย์ เขาบอกว่าเทคโนโลยีชีวภาพในการแพทย์เนี่ยหรือ medical biotechnology เนี่ยคือการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทางชีวภาพเพื่อพัฒนาและปรับปรุงผลิตภัณฑ์ และกระบวนการทางการแพทย์นะครับ โดยการใช้เทคนิคต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับการดัดแปลงพันธุกรรมนะครับ การใช้เซลล์และจุลินทรีย์นะครับ เพื่อผลิตยาหรือวัคซีนนะครับ รวมรวมถึงนะครับการสร้างผลิตภัณฑ์ทางชีวภาพนะครับ เช่นพวกฮอร์โมน อินซูลินนะครับ หรือแอนติบอดีต่างๆนะที่ใช้ในการรักษาโรคนะครับ ตัวอย่างการใช้เทคโนโลยีชีวภาพในด้านการแพทย์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ การผลิตยาและวัคซีน เขาบอกว่านะครับมีการใช้จุลินทรีย์นะครับ หรือเทคโนโลยีพันธุกรรมนะครับในการผลิตยา เช่นนะครับ การผลิตอินซูลินนะครับจากแบคทีเรีย หรือการผลิตวัคซีนเพื่อป้องกันโรคต่างๆ เช่นไข้หวัดนะครับ หรือไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ต่อมานะครับคือการวิจัยและรักษาโรคนะ มีการนำเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยมาใช้นะครับในการศึกษาการทำงานของยีนนะครับ เพื่อพัฒนาวิธีการรักษาโรคใหม่ๆนะครับ รวมถึงการใช้ในการตัดต่อยีนนะครับ เพื่อรักษาโรคทางพันธุกรรมนะครับ อันที่สามนะครับคือการทดสอบทางชีวภาพนะครับ เป็นการใช้เทคโนโลยีชีวภาพนะครับในการทดสอบสารเคมี หรือวัสดุใหม่ๆนะครับ ว่าเป็นผลกระทบต่อสุขภาพหรือไม่นะครับ นั่นคือตัวอย่างการใช้งานทางด้านการแพทย์นะครับ ต่อมานะครับเป็นเทคโนโลยีชีวภาพในอุตสาหกรรม เทคโนโลยีชีวภาพในอุตสาหกรรมนะครับ หรือ Industrial Biotechnology เนี่ยคือการใช้หลักการนะครับและเทคโนโลยีจากชีววิทยานะครับและวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับจุจุลชีพเอนไซม์นะครับหรือกระบวนการทางชีวเคมีต่างๆนะครับมาประยุกต์ใช้ในการผลิตสินค้านะครับหรือบริการในอุตสาหกรรม โดยเฉพาะการผลิตในปริมาณมากๆนะครับและในลักษณะที่ต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ โดยตัวอย่างที่พบนะครับในการใช้เทคโนโลยีชีวภาพในงานอุตสาหกรรมก็คือ การใช้จุลินทรีย์นะครับในการผลิตสารเคมี เขาบอกว่านะครับการใช้จุลินทรีย์เนี่ยในการผลิตสารเคมีที่ใช้ในอุตสาหกรรมเนี่ยยกตัวอย่างเช่นนะครับ การผลิตกรดอะซิติกนะครับหรือการใช้เอนไซม์ต่างๆนะครับในการผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆ ตัวอย่างต่อมานะครับคือการผลิตพลังงานจากชีวมวล ได้มีการนำเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยมาใช้ในการผลิตพลังงานจากวัสดุชีวภาพนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับจากรูปนะครับเป็นการผลิตเอทานอลนะครับจากพืช หรือการใช้จุลินทรีย์ในการผลิตก๊าซชีวภาพนะครับ ตัวอย่างต่อมานะครับ อันนี้คือการผลิตวัสดุชีวภาพนะก็คือรูปนี้บอกว่าวัสดุวัสดุพลาสติกชีวภาพดียังไงครับ ในการผลิตวัสดุนะครับชีวภาพเนี่ยจะมีการใช้จุลินทรีย์นะครับหรือพืชในการผลิตวัสดุในการทดแทนพลาสติกนะครับ หรือการผลิตวัสดุที่ย่อยสลายทางชีวภาพได้นะครับ เทคโนโลยีชีวภาพที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมนะครับ หรือว่า environmental bio biotechnology นะครับ คือการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีชีวภาพนะครับในการจัดการและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม โดยใช้จุลชีพนะครับเอนไซม์หรือกระบวนการทางชีวภาพนะครับในการบำบัดและปรับปรุงคุณภาพของสิ่งแวดล้อมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เช่นการบำบัดน้ำเสียนะครับ การกำจัดมลพิษนะครับ หรือแม้กระทั่งการฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากมลพิษ ตัวอย่างนะครับของการใช้เทคโนโลยีชีวภาพในสิ่งแวดล้อมนะด้านสิ่งแวดล้อมก็คือ ตัวอย่างเช่นนะครับ อันที่หนึ่งคือการบำบัดน้ำเสียนะครับ แน่นอนนะครับการใช้จุลจุลชีพนะครับเพื่อย่อยสลายสารมลพิษในน้ำเสียนะครับ เช่นการบำบัดน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ หรือการอ่าหรือจากการเกษตรนะครับ โดยการใช้กระบวนการทางชีวภาพ เพื่อกำจัดสารเคมีหรือของเสียในน้ำให้ปลอดภัย และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ต่อมานะครับการฟื้นฟูดินที่ปนเปื้อนนะครับ มีการใช้จุลจุลชีพนะครับในการกำจัดนะครับหรือย่อยสลายสารพิษที่ปนเปื้อนในดินนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คือการใช้สารเคมีนะครับ สารเคมีที่มาจากการใช้ยาฆ่าหญ้าเนี่ยหรือยาฆ่าแมลงเนี่ยหรือการขุดเจาะน้ำมันนะครับ โดยสามารถทำให้ดินเนี่ยกลับมามีสภาพที่เหมาะสมต่อการเพาะปลูกอีกครั้งนะครับ การกำจัดจัดการกำจัดก๊าซพิษในอากาศนะครับ มีการใช้จุลชีพนะครับในการกำจัดก๊าซพิษนะครับหรือสารพิษในอากาศ เช่นการใช้แบคทีเรียนะครับในการย่อยสลายสารระเหยต่างๆนะครับ เช่นก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับหรือไนโตรเจนออกไซด์นะครับที่เกิดจากการเผาไหม้ของเครื่องยนต์นะครับ และนะครับคือการฟื้นฟูระบบนิเวศทางน้ำนะครับ มีการใช้จุลชีพนะครับหรือพืชน้ำนะครับพืชน้ำในการฟื้นฟูคุณภาพของน้ำในแหล่งน้ำเช่นการใช้สาหร่ายหรือจุลชีพนะครับในการ กำจัดสารอาหารส่วนเกินในน้ำซึ่งสามารถช่วยลดปัญหาน้ำเน่าเสีย และเป็นการปรับปรุงสภาพแวดล้อมของสัตว์น้ำได้อีกด้วยนะครับ หัวข้อต่อมานะวันนี้หัวข้อนี้ค่อนข้างสำคัญก็คือเทคโนโลยีชีวภาพในอาหารนะครับ หรือว่า Food Biotechnology นะครับ คือการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีชีวภาพในกระบวนการผลิตนะครับ ทั้งผลิตทั้งแปรรูปนะครับ และการการปรับปรุง อาหารโดยใช้จุลชีพเอนไซม์นะครับ หรือกระบวนการต่างๆนะเพื่อเพิ่ม คุณค่าทางโภชนาการนะครับ การปรับปรุงรสชาตินะครับ ความปลอดภัย หรือแม้กระทั่งอายุการเก็บรักษาของอาหารนะครับ รวมทั้งการพัฒนาอาหารที่มีคุณสมบัติพิเศษนะครับ เช่นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเป็นต้นนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ เทคโนโลยีชีวภาพในอาหารกันบ้างนะครับ เขาบอกว่าตัวอย่างการใช้เทคโนโลยีชีวภาพในอาหารเนี่ย คือได้แก่นะครับการหมักอาหารนะครับ โดยการใช้จุลชีพในการหมักเพื่อผลิตอาหาร การผลิตเอนไซม์นะครับ มีการใช้เอนไซม์ในการแปรรูปอาหารนะครับ การผลิตอาหารที่ต้านทานอนุมูลอิสระนะครับ ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงจากโรคเรื้อรังได้นะครับ รวมถึงนะครับการปรับปรุงอายุการเก็บรักษานะครับ มีการใช้เทคโนโลยีชีวภาพนะครับ ในการยืดอายุการเก็บรักษาของอาหารอีกด้วยนะครับ หัวข้อต่อมานะครับ สิ่งที่เราต้องเรียนรู้กันนะครับ ในเรื่องของข้อดีข้อเสียนะครับ และผลกระทบของเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ โดยในหัวข้อนี้นะครับจะประกอบด้วย สาม ส่วนหลักๆนะครับ คือข้อดี ข้อเสียนะครับ และจริยธรรมและข้อบังคับที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ มาเริ่มที่หัวข้อแรกนะครับ ก็คือข้อดีของเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ เขาบอกว่าข้อดีข้อที่หนึ่งนะครับคือการพัฒนายาและวัคซีน แน่นอนนะครับ เขาบอกว่าเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยมีส่วนนะครับช่วยในการพัฒนายาที่ใช้ในการรักษาโรคต่างๆนะครับรวมถึงการผลิตวัคซีนนะครับที่สามารถป้องกันโรคร้ายแรงได้นะครับ ข้อที่สองนะครับ การเพิ่มผลผลิตในเกษตรกรรมนะครับ มีการใช้เทคโนโลยีชีวภาพนะครับในการปรับปรุงพันธุ์พืชนะครับ และสัตว์นะครับ สามารถเพิ่มผลผลิตนะครับ และลดการสูญเสียจากโรคหรือแมลงศัตรูพืชได้นะครับ ข้อดีข้อที่สามนะครับ เป็นการลดใช้สารเคมีนะครับ ข้อนี้นะครับ เขาบอกว่าเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยในเกษตรกรรมเนี่ยสามารถลดการใช้สารเคมีในการกำจัดศัตรูพืชนะครับ หรือการปรับปรุงดิน ซึ่งช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้นะครับ ข้อที่สี่นะครับ การบำบัดมลพิษและสิ่งแวดล้อม เทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยสามารถใช้ในการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมและบำบัดมลพิษนะครับ จากน้ำเสียนะครับ หรือสารพิษที่เกิดจากกิจกรรมนะครับ ที่มนุษย์เป็นคนทำขึ้นนะครับ และข้อข้อที่ห้านะครับ ข้อสุดท้ายก็คือการผลิตพลังงานทดแทน แน่นอนนะครับ การผลิตพลังงานจากชีชีวมวลเนี่ย เช่นการผลิตเอทานอลนะครับ จากพืชนะครับ หรือก๊าซชีวภาพจากการย่อยสลายของวัสดุอินทรีย์นะครับ จะช่วยลดการพึ่งพาพลังงานจากฟอสซิลนะครับ และช่วยในการลดมลพิษทางอากาศได้อีกด้วยนะครับ เราดูข้อดีของเทคโนโลยีชีวภาพมาแล้วนะครับ คราวนี้มาดูข้อเสียบ้างล่ะ ข้อเสียนะครับของเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ แน่นอนข้อที่หนึ่งคือความกังวลด้านความปลอดภัย การใช้เทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยอาจมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพนะครับ เช่นการใช้พืชหรือสัตว์ดัดแปลงพันธุกรรมนะครับ ที่อาจมีผลกระทบที่ไม่คาดคิดต่อระบบนิเวศได้นะครับ ข้อที่สองนะครับ อาจจะเกิดการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพได้นะครับ เขาบอกว่านะครับการปลูกพืชที่ดัดแปลงพันธุกรรมในขนาดใหญ่นะครับ หรือการใช้จุลชีพชนิดเดียวเนี่ยในการผลิตเนี่ยอาจทำให้เกิดความหลากหลายทางของทางชีวภาพที่มันลดลงนะครับ ข้อที่สามนะครับ การควบคุมและตรวจสอบที่ยาก แน่นอนนะครับ การใช้เทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยต้องการการควบคุมและการตรวจสอบอย่างเข้มงวด เพื่อหลีกเลี่ยงการปล่อยสิ่งมีชีวิตที่มีการดัดแปลงหรือถูกดัดแปลงพันธุกรรมสอด สู่สิ่งแวดล้อมนะครับ ข้อสี่ครับ ค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะครับ ประเด็นนี้สำคัญนะครับ เขาบอกว่าเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยบางประเภทนะครับ เช่นการดัดแปลงพันธุกรรมนะครับ หรือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายในการวิจัยและพัฒนาที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ หัวข้อต่อมานะครับคือจริยธรรมนะครับและข้อบังคับที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ เขาบอกว่าในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ หากมีการนำเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยถูกนำไปใช้นะครับ โดยที่ไม่มีการควบคุมนะครับที่เหมาะสมนะครับ อาจส่งผลให้เกิดความไม่สมดุลของระบบนิเวศได้นะครับ เช่นการแพร่กระจายของพืชนะครับ หรือสัตว์ดัดแปลงพันธุกรรมที่ไม่สามารถควบคุมได้ ยกตัวอย่างเช่นข่าวที่เราได้พบมาครับ ในในปัจจุบันนั่นก็คือเรื่องของปลาหมอคางดำนะเป็นการดัดแปลงพันธุกรรมนะครับแล้วก็มีการแพร่กระจาย ทำให้สัตว์ท้องถิ่นเนี่ยอาจจะสูญสูญสูญเสียต่อระบบนิเวศได้นะครับอันต่อมาอันที่สองในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับเขาบอกว่าการใช้เทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยอาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในตลาดเกษตรกรรมเช่นการแพร่หลายของพืชดัดแปลงนะครับพืช จี เอ็ม โอ พวกนี้ดัดแปลงพันธุกรรมที่อาจส่งผลต่อเกษตรกรนะครับที่สามารถ ไม่สามารถใช้เทคโนโลยีพวกนี้ได้นะครับอันที่สามเรื่องของจริยธรรมแน่นอนนะครับในการใช้เทคโนโลยีชีวภาพในบางกรณีนะครับเช่นการดัดแปลงพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตอาจก่อให้เกิดปัญหาทางจริยธรรมนะครับเกี่ยวกับการแทรกแซงในธรรมชาตินะครับหรือการใช้สิ่งมีชีวิตในเชิงพาณิชย์นะครับ แล้วทิศทางในอนาคตของเทคโนโลยีชีวภาพล่ะ เขาบอกว่านะครับเทคโนโลยีทิศทางในอนาคตของเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของข้อที่หนึ่งนะครับคือการพัฒนาเทคโนโลยีทางพันธุกรรมที่แม่นยำยิ่งขึ้นนะครับ อันที่สองนะครับ การใช้เทคโนโลยีชีวภาพนะครับในการผลิตพลังงานทดแทนนะครับ ทิศทางอันที่สามคือการพัฒนาอาหารและเกษตรและการเกษตรด้วยเทคโนโลยีชีวภาพนะครับข้อที่สี่นะครับคือการใช้เทคโนโลยีชีวภาพในการรักษาโรคนะครับ ข้อที่ห้านะครับช่วยในการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมนะครับ อันที่ข้อที่หกนะครับคือการพัฒนาเครื่องมือชีวภาพและการแพทย์ที่เชื่อมต่อกับเทคโนโลยีนะครับและข้อที่เจ็ดนะครับคือการพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพนะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอันนี้คือทิศทางในอนาคตของเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ มาถึงบทสรุปนะครับของเทคโนโลยีชีวภาพนะครับจากที่เราได้เรียนรู้นะครับในเรื่องของความหมายนะครับแล้วก็เทคโนโลยีชีวภาพในด้านต่างๆนะครับรวมถึงข้อดีข้อเสียและจริยธรรมนะครับ ข้อบังคับต่างๆนะครับเราอาจจะสามารถสรุปได้ว่านะครับเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยเป็นสาขาวิทยาศาสตร์สาขาหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญและมีศักยภาพนะครับในการพัฒนาหลายด้านนะครับทางด้านเกษตรกรรมนะครับอุตสาหกรรมและสิ่งแวดล้อมนะครับมีการนำเทคโนโลยีชีวภาพมาใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆที่มนุษย์เผชิญขึ้นนะครับเช่นการเพิ่มผลผลผลิตทางการเกษตร การผลิตยาและวัคซีนนะครับการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมนะครับและการผลิตพลังงานทดแทนจากชีวมวลนะครับ การพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพในอนาคตคาด คาดว่านะครับจะมีความแม่นยำ และประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับโดยเฉพาะในด้านเกี่ยวกับการตัดต่อจีนนะครับการผลิตอาหารและพลังงานจากชีวภาพรวมถึงการพัฒนายาและวัคซีนใหม่ๆนะครับที่สามารถรักษาโรคต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถใช้ในการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมและการจัดการมลพิษที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ อย่างไรก็ตามนะครับในการใช้เทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยจำเป็นนะครับจะต้องมีการพิจารณา ทางจริยธรรมอย่างรอบคอบนะครับเช่นการดัดแปลงพันธุกรรมต่างๆนะครับหรือการใช้เทคโนโลยีในการรักษาโรคทางพันธุกรรมและการพัฒนาพันธุกรรมในมนุษย์นะครับซึ่งอาจมีผลกระทบต่อความหลากหลายทางชีวภาพและสิ่งแวดล้อมนะครับในอนาคตเนี่ยเขาบอกว่าการพัฒนาและการใช้เทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยจะต้องคำนึงถึงความยั่งยืนเป็นหลักนะครับและการควบคุม ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับและการสร้างสมดุลระหว่างการพัฒนาและปกป้องสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อมนุษย์และโลกใบนี้นะครับ ก็ อันนั้นก็คือหัวข้อนะครับเนื้อหาทั้งหมดนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ สำหรับในสัปดาห์ถัดไปนะครับเราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีจีโนมนะครับหรือว่าจีโนมเทคโนโลยีนะครับก็ พบกันในสัปดาห์ถัดไปนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอบคุณครับ